โอ้หัวนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้โหเทวาพาทำ
เนี่ยฮะคือระยอง99ครับเทวาพาทำ <laughs> กำลังงัดกันอยู่
เนี่ยคนปลูกอะ
ครับผม เนี่ยคนปลูกคนเสียบนี่คือสายพันธุ์ระยอง99นะครับผม เนี่ยคือความยาวของมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม เนี่ย พี่เทวาเรายกอันนี้คือมันจะวิ่งไปตามร่องครับ อันนี้ก็คือเม็ดกว่าๆนะครับเนี่ยยาวสุดเนี่ยเม็ดกว่าๆ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือระยอง99สายพันธุ์นี้ยิ่งไว้นานยิ่งหัวใหญ่แล้วก็ยิ่งยาว
แป้ง
แป้งดีมากครับผม อันนี้หลายท่านที่เคย ปลูกระยอง89สายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับตัวนี้จะเหนือกว่าผลผลิตจะดีกว่าครับผมเพราะว่าผม ตัวเนี้ยที่ไล่ทางนู้นนะครับปลูกมาหลายปีแล้วครับก็ไม่เคยทิ้งสายพันธุ์นี้สักทีครับผมเพราะว่า สายพันธุ์ ถึงจะลองจากเกษตรยักษ์ก็จริงครับผมแต่ว่า บางครั้งนะผมมองว่ามันไล่เลี่ยกันเลยตัวเนี้ย ครับเกษตรยักษ์อาจจะได้หัวใหญ่แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าด้อยนะครับผม
ปีหนึ่งไร่10 กว่าตันอะ
ก็มันมีคือถ้าทำดีๆมันก็ไอ้ที่บอกว่าทำดีๆเนี่ยก็คือ ดูแลฉีดฮอร์โมนหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันสม่ำเสมอหรืออะไรเงี้ยเขาก็เคยทำได้ พี่น่ะเขาเคยทำได้ถึง10 กว่าตันตัวเนี้ยครับผม ซึ่งผมพันเนี้ยผมทำเป็นปีแรก ครับผม ฉะนั้นผมบอกเลยว่าพอใจในการ ทำสายพันธุ์นี้นะครับผม แต่ถ้าเทียบกับเกษตรยักษ์ใช่เกษตรยักษ์หัวจะใหญ่และสั้นกว่าแต่ตัวนี้ยาวครับ แล้วยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งยาวยิ่งใหญ่ครับผมตัวเนี้ย ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเทียบแขนให้ดูนะครับเพราะว่าหลายท่านก็ คือไม่มั่นใจในสายพันธุ์นี้ครับผม เนี่ย ครับ แล้วความยาวของหัวจะได้ดี สายพันธุ์นี้ครับผม
3 กอ
เพราะว่าที่นี่ผมก็ปลูกประมาณ150ถึง160นะครับระหว่างร่อง
3 กอ
โอ้นี่3กอ กอหนึ่งก็
นี่ประมาณ50 กว่าโลละ
ได้10 กว่าโลอยู่ครับกอหนึ่งครับแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปครับผมเนี่ยกำลังงัดกันอยู่คืออันนี้คือเนี่ยแหละแปลง9 ไร่ของผมครับที่ <laughs> ขุดกันมาราธอนเหลือเกิน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับ <laughs> แฟนเพจเดี๋ยวจะตกใจกันใหญ่ว่าเอ๊ะมัน9 ไร่นี่โอ้โหขุดเกือบเดือนเลยเหรอ <laughs> คือช่วงนี้ราคามันขยับขึ้นทุกวัน ราคาขยับขึ้นทุกวันเราก็เลย <laughs> ใจเย็นได้ครับวันละ2เที่ยวพอแล้วไม่ต้องเยอะครับผมราคาตอนนั้นที่ขายก็คือ2บาท30 2บาท45 2บาท50วันนี้2บาท60ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะ2บาท70ครับผม ค่ะก็ขุดไป ครับก็นี่คาดว่าอีกน่าจะประมาณสัก 3-4 วันนะโดยประมาณนะครับผมก็จะหมดครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะรวบรวมบินให้ดูว่า ขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วได้กี่ตันต่อไร่ ครับผม สายพันธุ์นี้บอกว่าดีผมบอกว่า ดีใช้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเกษตรยักษ์จะได้ หัวใหญ่กว่า แต่หัวสั้นครับผมตัวนี้จะได้ยาวแต่เปอร์เซ็นต์แป้งถ้าเดือนเท่ากันนะตัวนี้เปอร์เซ็นต์แป้งดีกว่าครับดีกว่าเกษตรยักษ์ ครับผม เพราะว่าที่ไปวัดเดี๋ยววันนี้ผมจะนำมันตัวนี้ไปขายแล้วก็ไปขอวัดเปอร์เซ็นต์แป้งอีกทีหนึ่ง ครับเพราะว่าวันก่อนที่ไปเนี่ยเขาวัดได้29เดี๋ยววันนี้เพราะว่าที่ผมต้องการวัดก็คือโซนเนี้ยมันเป็นโซนที่สูงส่วนโซนนู้นน่ะมันเป็นโซนที่ต่ำกว่า ก็เลยอยากจะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งอีกที เห็นไหมครับของผมน่ะรกแปลงนี้รกมากเพราะมันเป็นหญ้าเครือที่คุมไป แต่ดูหัวครับ หัวไม่ใช่ว่าด้อยนะครับอ่ะนะพี่เทวากำลังงัดท่านผู้ชมเห็นไหมครับหญ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยของผมแต่ดูหัวครับ หัวก็ไม่
นี่ก็ 10 กว่าโล
ก็10 กว่าโลอยู่ครับนะฮะ แล้วหัวค่อนข้างยาวสายพันธุ์นี้ครับผม
ยิ่งนานยิ่งแป้งดี
ยิ่งนานยิ่งแป้งดีครับอ่ะงัดไปเรื่อยๆพี่เทวา เทวาพาทำนะครับ ก็วันนี้ก็มีลูกค้า ที่ จะจัดส่งต้นพันธุ์มันเกษตรยักษ์ให้อยู่ครับผม นะ บอกเลยว่าไม่ได้ด้อยนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าสายพันธุ์อื่นครับผมสายพันธุ์นี้ครับผมสำหรับผมทำก็พอใจครับ
มีเทคนิคการงัด
เทคนิค <laughs> เทคนิคการงัด
อันนี้ปราบเซียนนะเนี่ย
<laughs> เทคนิคการงัด
ดู
โอ้ จะยาวคักแท้ตัวนี้ โอ้โหอย่างกับงาช้างเลยฮะ
ดูแล้วภูมิใจแล้ว
เทวาบอกภูมิใจละ
ภูมิใจ
ใคร <laughs>
นี่แหละบ้าทำอ่ะ
ใครไม่ถูกใจเทวาบอกภูมิใจละแค่นี้ครับผมก็ภูมิใจจริงๆครับ
ไปจ้างต่อไปอ่ะ
ที่ได้นำสายพันธุ์นี้มาปลูกครับผม ก็พันธุ์นี้ยังมีจำหน่ายนะครับเป็นระยอง99ครับผม เปอร์เซ็นต์แป้งดีครับหัวก็ดก
มีตังหลายคนแล้ว
เทวาพาทำมันในดงหญ้า เนี่ยครับมันในดงหญ้าครับผม ก็คือ <laughs> มีลูกค้ามาดูแล้วเทวานู่นจอดรถอยู่นู่น นู่นน่ะ
ว่าทำจริงๆ
ก็ ลูกค้าที่ต้องการต้นพันธุ์ สายพันธุ์นี้ยังมีอยู่นะครับผม นะหัวจะยาวครับผมบอกเลยว่ายาว
2 เดือนนะ10 กว่าตันอ่ะ
โอ้ถ้า12 เดือนนี่โอ้โห เปอร์เซ็นต์แป้งจะดีมาก
ไอ้พวกนี้ไม่ชอบทำเนียนๆหรอก ชอบ
<laughs> ลกๆอย่างนี้เหรอ
คนเกๆลุกๆอ่ะ
<laughs> ก็ไม่แนะนำนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็
นั่งรถเสียบมันเนี่ย
คือถ้าทำแล้วก็อยากให้ดีทุกแปลงนั่นนะครับแต่ว่าบางทีด้วยภารกิจด้วยอะไรต่างๆนานาครับผม ก็
ถ้าอย่างเงี้ย หวานเลยอ่ะ คนเห็นโอ้ ขาวโฟร์เนอร์จอดดูอ่ะ
กันอะไรเขาเห็นหัวมันแล้วก็
จะถ่ายรูป
หัวยาวชอบมากเลยหัวยาวเนี่ย ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแฟนเพจ FC ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับ พันมันระยอง99ของเราครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมกันได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ก็
50 กิโลไม่ขาดแต่3 กอ
ขอขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ